มันได้เยอะจริง ใส่กากระทุออกมาทุกแถวเลย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plants vs Zombies 2 นะคะ ใน Event Birthday ค่ะ ตอนนี้เราถึงเลเวลที่ 9 แล้วนะคะ มาต่อกันเลย มันจะมีการเปลี่ยน map ไปเรื่อยๆนะ อุ้ย map นี้สวยๆ อันนี้ map ไม่ปกติ มีตัวนี้มาให้หรอ Dust Robber Dust Robber ก็ต้องเล่นสาย Moon สินะ มาสาย Moon มา อ้าวให้ Moon มาแล้วนี่หว่า ให้มาแล้ว ให้มาแล้วไม่เอาก็ได้นะ เพราะว่า location มันไม่ work เดี๋ยวค่อยถอนออกไม่เป็นไรเราได้ตังค์คืนวาง location ตรงนี้มันดีสุด เดี๋ยวถอนเลยนะ นี่ไง ยังไงก็ได้เงินคืน แล้วอีกอย่างเราก็เอามาอยู่แล้วไง ฮึบ ฮึบ โอเค เร่งเวลาเลยนะคะ เร่งเวลาเลย อันนี้ เดี๋ยวมันจะมีตัวที่มันมาเร็วด้วยใช่ปะ มีขายาวมาด้วยเหรอ ผักอ่ะผักหน่อย ผักหน่อย ผักหน่อย โอเค ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เกมมันเร็วมากเลยนะ แบบบางทีคือจบไปแบบไม่รู้เรื่องเลยอะว่า อ้าว จบแล้วเหรอ อะไรประมาณนี้ ฮึบ เงิน เงิน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ตรงนี้ใส่แตงโมหน่อย มันจะได้ slowly โอเค เพียนฟู้ด ตูม อ่ะ ผักกัน อ้าว <laughs> ตายเรียบร้อยแล้ว ต่อไปด่านที่10จ้า ย้ายด่านใหม่มานะคะ พื้นนี้ถ้าเกิดสมมติเราวางต้นไม้ไว้พื้นนี้เนี่ยก็มันก็จะให้ดวงอาทิตย์เรามา ด่านนี้กะว่าจะสะกดจิตยาวๆเลย แล้วก็เป็นหนามยาวๆเลย โอเค หาตังค์ก่อน อ่ะ ใส่หนามไป ฮึบ เอ้า มาอย่างนี้เหรอ มาอย่างนี้จะโดนหนามไหมวะเนี่ย มาสะกดจิตปะสะกดจิต เน้นสะกดจิต ฮึบ เอามาตักหนามของเราอย่างนี้ซะด้วย ไม่เป็นไรนะ นี่เราเล่นอะไรของเราเนี่ย <laughs> สะกดจิตต่อ โอเค เงินมา ฮึบ ฮึบ เก็บเงิน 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 ถ้ามันเยอะๆก็ตูมไปที โอเค มีหลุดมาเหรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใส่สะกดจิตไปเยอะๆ พี่ปุ๊กว่าเอาไอเนี้ยมาซื้อสะกดจิตดีกว่า เออ ฮึบ ฮึบ เนี่ยซื้อสะกดจิตไป ตังหมดแล้ว อะ สะกดจิตไป อุ้ยได้เพชรมาด้วย งาม วันนี้ระเบิดไป ตูม โอ้โห เยอะ <laughs> เรียบร้อยค่ะ ต่อไป รับรางวัลก่อน ได้ Levitator นะคะ อัปเกรดได้แล้ว เราไปอัปเกรดกันดูไหม แต่พี่บุ๊กว่าตังค์ไม่ค่อยพอแน่ๆเลยอะ ถ้าเกิดจะไปอัปเกรดต้นไม้ก่อนนะ ค่อยอัปเกรดทีหลังละกัน อ่ะ ต่อไปด่าน 11 ค่ะ Levitator เอ้ย สนามนี้มีการขุดๆคิดๆ หุย มีซอมบี้ฟุตบอลด้วย <laughs> ชอบอ่ะ ชอบด่านเนี้ย คือมันมีซอมบี้แบบหลากหลายมากเลยทุกคน มาเล่น Chomper กันดีกว่าค่ะ เปลี่ยนต้นไม้ไปเรื่อยๆ เพื่อความมันและสะใจของเรา มาเงินมา Chomper ไล่ปลูก ฮึบ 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 ดัก Chomper ฮึบ พี่ปุ๊กซื้อเมบีมาแล้วนะ บอกให้ทุกคนได้รู้ ว่าฉันซื้อมาแล้ว ฉันซื้อมาแล้วนะจ๊ะ เงิน Chomper ฮึบ Chomper น้ำที่ โอเค โอ้ยมาลึกจัง ตังหมดแล้วอะ จ้ะ อันนี้ก็ลึกเกิน งับ งับทำไมไม่โดนวะ เมื่อกี้งับทำไมไม่โดน เหลืออยู่แค่2ตัวนี้เหรอ โอเค งั้นก็ชนะแล้ว โอเค ต่อไปนะคะ ด่านที่ 12 จ้า ด่าน Electronic Far Future ต้นไม้ที่เราเอามานี่แทบไม่เกี่ยวข้องกับไอ้ด่านนี้เลยด้วยซ้ำ เพราะว่าพี่ปุ๊กมีแผนเว้ย พี่ปุ๊กมีแผนแล้ว เอ๊ะ วางผิด ฉันวางผิด ฉันมีแผนแล้วทุกคน ฉันมีแผน โอ๊ย วางผิดอีกแล้ว ไม่ ฉันต้องวางอย่างนี้ ฮึบ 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 เรามีแผนที่ดีมาก ฮึบ ปึ๊บ เสือก็อยู่ตรงนี้ ฮึบ ไอตัวนี้เราไม่มีเนาะเดี๋ยวลองใช้ลองอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง ลองใช้ skill ดู ปึ๊บ คือแผนของเราก็คือจะวางผาดปีดไว้ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง ไป skill ก่อนแป๊บนึง ปึ๊บอ่ะเงินก่อนแป๊บนึง ฮึบ เสือ โอเค เสือ ผาดปีด เงิน เงิน เสือ โอเคแล้วก็ผาดปีด เนวิเทเตอร์ เนี่ยจะวางประมาณเนี้ยกะว่าจะวางประมาณเนี้ยแต่ว่า งงไงช่วงแรกงงอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วปะงั้นไปด่านที่13กันค่ะ ต่อเลยด่านนี้นะคะต้องปกป้อง bean pod แล้วก็มีกากันทั่วมาด้วยเหรอเอ้ามีตัวนี้ก็ไม่บอก แย่แล้วมีตัวป้องกัน คือมันมีตัวเนี้ยทุกคนเอาไหม คือมันมีตัวที่มันดันพวกบีนพี่ปุ๊กก็เลยแพ้ความจริงไม่น่าแพ้นะเพราะว่ามันง่ายมากเลยเนี่ยเพียงแต่ว่าเราเลือกต้นไม้ผิดไปอย่าลืมฟาร์มเร่งเวลาด้วย มันมียาโผล่มาเรื่อยๆเลย ทั้งยาตัวใหญ่ยาเดินเร็วนะคะ โอเค จัดการก่อน จัดการก่อน ตั๊กแตน ดัก เสือ ดักตรงนี้อีกทีหนึ่ง ฮึบ ฮึบ โอเค เงินมา โอเคสะกดจิต นี่วางแบบทุกแถวเลยนะเนี่ย ฮึบน้ำ โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โหมันเยอะจังเลยทุกคน เนี่ยพี่ปุ๊กมันเยอะมากเลยนะเนี่ยใส่ทุกแถวไปเลยนะเนี่ย มันได้เยอะจริง ใส่กากระทุออกมาทุกแถวเลย โอเคเอาหนามไปโอ้เรียบร้อย ตายเกลี้ยง ต่อไปด่าน14จ้า ตัวนี้พี่ปุ๊กก็ไม่มีพี่ปุ๊กก็เลยจำไม่ได้แล้วว่ามันเก่งยังไงนะขอฝึกเล่น combo version ไปอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ปุ๊กไม่สนใจว่าในเกมมันจะมีต้นไม้อะไรให้มานะแต่พี่ปุ๊กก็จะเล่นในแบบของพี่ปุ๊กเองนะ เร่งเวลา ที่พี่ปุ๊กจะเล่นก็คือจะวางตัวนี้แล้วก็วางตรงนี้ นี่วางอย่างนี้นะคะทุกแถวเลยแล้วข้างหน้ามีหนามด้วย อัดบี ฮึบ ฮึบ เดี๋ยว มันต้องเอาตั๊กแตนมาขวางด้วยไงปัญหาไม่งั้นก็ตายหมด โอเค แต่ตอนเนี้ยเราไม่มีตังค์วะ ฮึบเดี๋ยวใส่หนามเคลียร์ไปก่อนรอบนึง โอ้ม เคลียร์ไปก่อนตั๊กแตน หนามไอ้ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวรอหนามก่อนแป๊บนึง รอหนามก่อนแป๊บนึง ฮึบ โอเค จากนั้นก็ใส่ตั๊กแตนใส่เสือด้วยใส่เสือด้วยโอเค ฮึบ ไอ้ตัวนี้มันหลุดมาได้ไงเนี่ย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพี่บุ๊กลองเอามาดักตรงนี้ดิ มันเหลือแค่3ตัวสุดท้ายค่ะ ฮึบ ฮึบ เรียบร้อย เรียบร้อยอ้าวต่อไป ด่าน15จ้าด่านสุดท้ายของ EP นี้ทุกคนเราเพิ่งได้เมบีมาดังนั้นเราเอามาใช้กันเถอะนี่ไง Unlock เพิ่งซื้อมาแบบล่าสุดเลยนะ หูแต่แพงอ่ะ300มาดูกันว่าพี่ปุ๊กจะเอาชนะได้ไหมในช่วงแรกโชคดีมากเลยเนื่องจากเขามีเหตุตัวนี้มาให้นะคะดังนั้นมันเหมือนกับมันมีเวลาให้เราได้ฟาร์มไปทีละแถวทีละแถวอะไรประมาณนี้ ฮึบ ฮึบ ให้มันใช้งานไปก่อนดีไหม ความจริงปลูกแถวเดียวนี้เราก็ไม่มีภาระทางการเงินแล้วนะเนี่ย โอเคพี่ปุ๊กจะลองปลูก แถวละ2ตัวอุ้ยดีเลยช้าเหมือนกันนะเนี่ย เอากินแล้วก็กลับบ้านซะ อ่ะนั่งใส่ทีละแถว อึบ อ่ะเร่งเวลาหน่อยค่ะ เอามาแล้ว ใส่เข้าไป ฮึบ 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 โอ้โหอุ้ยมันมาถึงตรงนี้เหมือนกันนะเนี่ย อย่าให้มันหมุนฟาดเชียวนะ โอเค maybe เดี๋ยวขอหนามก่อน <laughs> เดี๋ยวถูกเตะ โอเค เงินมา เงินมา สเก็ตมา อ่ะลองใส่พลังหนามหน่อยเอ้ยพลังผึ้ง พลังผึ้ง พลังผึ้งต่อย เฮ้ย แถวนี้มันไม่มีไอตัวดันไง ไหวไหมเนี่ย พักก่อน อย่างน้อยเรายังมี หนามตอนจบทุกคน ฮึบ ฮึบ พักหน่อยไปพักหน่อย ฮึบฮึบฮึบ เหลือกากันทั่วแล้ว อ่ะทำให้ตัวมันเล็กหน่อย ทำให้ตัวเล็กหน่อย ฮึบ โดน ผึ้งกัดทำให้เล็กอีกทีหนึ่งคือตายใช่ปะ นี่ อ้าวไม่ตายเว้ยเฮ้ย แล้วเราไปได้ยินมาจากไหนวะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ได้การ์ด maybe มาเพิ่มอีก15อันนะ เอาไปอัปเกรดได้ด้วย โอเคค่ะ ตอนนี้ก็พลังไม่เหลือเลยนะ งั้นรอบหน้านะคะ เราก็จะมาเล่นกันกับอีก5ด่านที่เหลือนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะจ๊ะ เจอกันใหม่part หน้าค่ะ บ๊ายบาย